สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะครับ เรามาทำรีวิวปืนที่เรามาอัปเดตกันเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนนี้ช่างยนต์ทำรีวิวไว้ก็คือตัว E&C 604 ตัวนี้นะครับ ที่เข้ามาเติมสต็อกใน E&C ในเมืองไทยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับ ชุดหน้า Noveske 7.5 นิ้วนะฮะตัวนี้body โลหะนะครับลายสวยๆ จากโรงงาน E&C นะครับ ก็ ในรุ่น E&C 604 นะครับ เป็นเวอร์ชัน QD นะครับ สามารถบิดสปริงออกได้ที่ หลัง gearbox เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับ E&C ทุกๆ รุ่นที่เราเอาเข้ามาณปัจจุบันนี้นะครับ ในกล่องเปิดมานะครับ จะเจอกับคู่มือเนาะ แล้วก็มี ตัวปืนมี magazine ก่อนนะครับ magazine หนึ่งแล้วก็ตัวปืนนะครับ เดี๋ยวเอาตัวปืนออกมาให้ดูนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ body ลาย marine นะครับลาย marine 5.56 นาโต้ มีกระสุนทดสอบมาให้นิดหน่อยนะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน E&C 604 ตัวนี้ จะให้กล้องจับภาพสวยๆก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบปืนตัวนี้ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ แล้วก็ ทักข้อความทาง Facebook หรือทาง Line เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ E&C เวอร์ชัน604 ตัวนี้นะครับ ก็เป็น gearbox นะครับ gearbox ภายในเป็น gearbox Gen 2 นะครับ ราคาตัวปืนไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลย ได้ชุดหน้าสวยๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ จะเรียกได้ว่ามาแทน E&C 302 ก็ว่าได้นะครับ แต่เจ๋งกว่า E&C 302 ตรงที่ชุดหน้าเป็นชุดหน้าชิ้นเดียวนะครับ เป็นราง Noveske นะครับรางตัวนี้ถ้าซื้อแยกต่างหากนี่มีขายกันอยู่1,600 1,700นะครับ1,600 1,700 บาทนะครับ ชุดหน้า 7.5 นิ้วตัวนี้นะ ลายสวยๆนะครับ มีรางติดอุปกรณ์เสริมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใส่ไฟฉายเลเซอร์ ใส่กิ๊บมือ ใส่อุปกรณ์เสริมได้ปลอกลดแสงทรง M4 นะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ปลอกลดแสงตัว M4 นะครับ ก็จะมีบากอยู่ตรงด้านท้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้แตกนะ ผมเจอลูกค้าหลายท่านที่ซื้อไปแล้วถ่ายรูปกลับให้มา กับส่งกลับมาให้เราบอกว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันแตกไปหรือเปล่าไม่นะฮะ อันนี้โรงงานเขาทำมาแบบนี้นะครับ ศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์หน้าแบบสามเหลี่ยมนะครับ ทรง M16 หรือทรง M4 นะครับรางหน้า Noveske 7 นิ้ว body โลหะ ศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังเวอร์ชันทรอยนะครับ หรือว่าศูนย์หลังแบบนี้ฮะ พับลงได้นะครับ พับลงได้ โหมดการยิงมีโหมด semi นะครับ safe semi auto นะครับ ยิงได้ 3 โหมด safe semi full auto gearbox เป็น gearbox 8 มิลแล้วนะครับ ภายในนะ หัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กนะครับ ตัวนี้นะ หัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กบูชแบริ่ง 8 มิลเฟือง 16 ต่อ 1 สายไฟเงินนะครับ ยิง semi auto นี่ได้แน่นๆ สบายๆ สปริงเบอร์ 110 ฝั่งนี้ของตัวปืนสวยๆนะครับ ลายรางหน้า Noveske แผ่นคัดปลอกสามารถเปิดออกได้ ปรับ hop ได้วิธีการก็คือดึงคันรั้งตรงนี้นะครับ ดึงคันรั้งปุ๊บ แผ่นคัดปลอก ถอยไปตำแหน่งที่ค้างหรือแขวนคันรั้งนะครับแขวนลูกเลื่อนแขวนลูกเลื่อนนะครับ เลยเจอกับ ชุดเฟืองปรับหมุน ทีนี้เราต้องการให้แผ่นคัดปลอกกลับ เรากดปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้ กดปุ๊บแผ่นปลอกดีดกลับ อันนี้ก็จะเหมือนกับ E&C ทุกๆเวอร์ชันที่เข้ามาใหม่ในเวอร์ชัน2019 2020 2021 นี้นะครับ ก็จะเหมือนกันหมดเนาะ gearbox เวอร์ชัน2 คือคลังค้างไว้นะครับ ตัวนี้ เพื่อปรับ hop up นี่นะ hop up ก็คือตัวปรับเฟืองหมุนตรงนี้นะครับเวลาเราดันไปข้างหน้าเนี่ยลูกก็จะเหิน ถ้าเกิดมันเหินเกินไปเราดันไปด้านหลังก็จะมุด เรือน hop ตัวนี้เวอร์ชันนี้ 604 เป็น เรือน hop เวอร์ชันโลหะนะครับ หรือว่าเรือน hop อลูมิเนียม อันนี้ผมชอบมากเลยดีมากตัวนี้นะ ส่วนตัวผมนะ ดีมากไม่แตกไม่หักใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ปุ่มปลดแม็กนะครับ ตรงนี้ ปลดแล้วแม็กล่วงลงมานะครับ grip มือทรง M4 พันท้ายเป็นพันท้ายเคนนะครับ ปรับได้ 5 ระดับนี่ฮะนี่ระดับที่ 1 2 3 4 มีตัวเลขบอกนะครับ ท้ายทรงเป็นทรงท้ายเคนนะครับ น้ำหนักตัวปืนมาครับ 1 ปืนพร้อมแมกกาซีนนะครับ 2,672 กรัมเลยครับ 2 กิโลกับอีก 6 ขีด ตีไป2โล7ขีดนะครับ 1 ปืนบวกแมกกาซีน อุปกรณ์พร้อมเล่นจากโรงงานนะฮะ อุปกรณ์พร้อมเล่นจากโรงงาน คือตัวปืนอย่างที่เห็นครับ แกะกล่องมามีแต่ปืนกับแมกกาซีน ไม่มีแบตเตอรี่กับตัวชาร์จ ดังนั้นเราจะต้องซื้อนี่ครับ มา ตัวชาร์จ แบตเตอรี่ และลูกกระสุนอีก 1 ถุง ขนาด 4,000 นัดนะฮะ1ถุงนะ 4,000 นัด 0.20 กรัมนะครับ ก็ 250 บาท ตัวชาร์จ 400 บาท แบตเตอรี่ก้อน 650 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จตัวนี้จะตกอยู่ จริงๆแล้วตกอยู่ประมาณ 1,100 ใช่ไหม เราคิดอยู่1,000 เดียวนะครับ ตัวปืน 6,500 บาท นะครับ แล้วก็ลูกกระสุนถุง 250 บาท 6,500 บวก 1,000 เป็น 7,500 บวก 250 บาท เป็น 7,750 บาท มีค่าขนส่งเคอรี่อยู่ที่ 330 บาทนะครับ กล่องใหญ่ๆแบบนี้ เราคิดอยู่ที่ 250 ก็เอาง่ายๆว่า 6,500 บาท บวกกับอีก 1,500 บาทนะเพื่อนๆนะ ชุดพร้อมเล่นอยู่ที่ 8,000 บาท ใครที่รอ E&C 302 308 305 อยู่ไม่ต้องรอนะครับ เอาตัวนี้ไปแทนได้เลยนะ ผมบอกได้เลยว่าเจ๋งตรงที่ว่าชุดหน้าเนี่ย ถ้าเป็น E&C 302 305 เนี่ย ชุดหน้ามันจะเป็นชุดหน้าแบบ ประกับ IS ที่เป็นประกับ 2 ชิ้นนะครับ กด Delta Link แล้วก็มันแยกออกได้ออกจากกันได้ ทีนี้ไอ้ตรงนั้นนะใช้งานไปนานๆมันจะมี ความรู้สึกว่าชุดหน้ามันหลวมๆก็แก๊กก็แก๊กใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นชุดหน้าตัวนี้ Noveske ตัวนี้ติดไปไม่ต้องห่วงครับ เป็นรางชิ้นเดียวนะครับ แน่นๆไปเลย ใส่กิ๊บมือใส่อุปกรณ์เสริมได้เลยนะครับ ใครอยากให้เราแต่งแรงแต่งทนแต่งแม่นยำแต่ง speed แต่งสวยงามทำได้หมดนะครับ รุ่นนี้ชุดหน้าราง IS gearbox อย่างที่บอกครับเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับ gearbox ของ E&C ทุกตัวเป็น Gen 2 หัวท้ายเบลิ่งลูกสูบฟันเหล็กแล้วนะครับมา ก็เดี๋ยวดูความยาวกันนะครับ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าทั้งหมดใช้เงินอยู่ที่ 8,000 พร้อมเล่นนะฮะความยาวทั้งหมดตัวปืนนะครับ 70 เซนติเมตรนะครับ 70 เซนติเมตร ความสูงโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณ 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้วหรือ 11 นิ้วหรือประมาณ 26 เซนติเมตรนี่ความสูงนะฮะความสูงนะประมาณนี้ ประมาณ 9 นิ้ว ถ้าดึงท้ายออกสุด เดี๋ยวนะฮะสักครู่ จากปลอกลดแสงถึงพันท้ายแบบดึงแบบสุดๆเลยนะเพื่อนๆนะนี่ครับ78เซนติเมตรนะครับ78เซนติเมตรหรือ30นิ้วครึ่ง31นิ้ว31นิ้วประมาณนี้นะครับรู้แล้วเนาะข้อมูลพื้นฐานก็มีแค่นี้ลงกล่อง Solid Case ได้สบายสบายนะครับวิธีการใส่แบตเตอรี่ต่อไปเป็นวิธีการใส่แบตเตอรี่นี่นะครับเดี๋ยวช่างยนต์จะ ทำการใส่แบตเตอรี่และยิงทดสอบความเร็วกระสุนให้นะครับ ชอบโลโก้ลายมันสวย 5.56 นาโต้ลายมารีนนะครับอ่ะมาใส่แบตเตอรี่นะเพื่อนๆนะ บีบตรงนี้เห็นไหมครับบีบเพื่อสไลด์ท้ายเข้าออกได้ใช่ไหมดึงมาจนสุดนะครับเวลาเราสไลด์เราบีบแต่เวลาเราจะใส่แบตเตอรี่เราดึงลงชักลงนะครับ ดึงลงนะจับด้ามไปด้วยนะดึงลงแล้วดันออกแบบนี้นะครับ พันท้ายปุ๊บมานี่ครับจะเจอกับสายไฟเงินนะครับแล้วก็แจ็คต่อตัวนี้เป็นฟิวส์นะครับฟิวส์ก็กดลงไปแล้วสามารถ เปิดแบบนี้ได้นะครับมันจะมีฟิวส์เพื่อป้องกัน การช็อตภายในอย่างนี้นะฮะเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุภายในชุดลั่นไกก็ ฟิวส์อาจจะขาดก่อนนะฮะดังนั้นก็ถ้ายิงไม่ออกให้เช็คฟิวส์ก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะยกเว้นปืนที่แต่งนะครับทางร้านก็จะเอาออกและใส่เฟสให้ นะครับแบตเตอรี่ ก้อน650 บาทเรารู้แล้วนะครับ 15C 1,100 เราจัดชุดพร้อมเล่นให้1ก้อน 1,100 มิลลิแอมโดยเฉลี่ยได้ยิงได้อยู่ประมาณ 1,500 นัดนะครับ 1,500 นัดถึง 2,000 นัดนะฮะ1ก้อนนะต่อการชาร์จเต็ม1ครั้ง นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เดี๋ยวนะ ผมลืมแนะนำเลยตัวชาร์จนะแบตเตอรี่ตัวนี้ผมลืมแนะนำนะฮะปืน ENC ทุกรุ่นหรือว่าปืน Double Bell หรือว่าปืนจีนกงถ้าใครใช้แบตเตอรี่แบบนี้แล้วนะครับก็ เวลาชาร์จก็ชาร์จอย่างนี้ นี่ครับต่อตรงขั้วนี้ส่วนขั้วนี้เป็นขั้วขนาด 7.2 โวลต์นะครับอันนี้จะใช้กับพวก รีโมทหรือเครื่องบินบังคับอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเป็นแบตปืนหรือแบตเครื่องบินพวกนี้จะใช้3เซลล์นะครับก็คือช่องนี้เวลาเสียบ ข้อควรระวังสำหรับแบตเตอรี่นะครับเวลาเล่นก็ คือมันเล่นได้จนไฟหมดแต่ถ้าหมดปุ๊บนะเพื่อนๆนะต้องรีบชาร์จทันทีนะครับถ้าเกิดเราปล่อยมันให้หมดแล้วทิ้งไว้สัก1อาทิตย์กลับมาชาร์จอาจจะทำให้เซลล์ตายแล้วชาร์จไม่เข้านะครับข้อควรระวังของแบตเตอรี่ตัวนี้คือห้ามให้ไฟหมดอ่อนได้แต่ห้ามให้หมดนะครับถ้าหมดต้องรีบชาร์จไม่ควรข้ามคืนไว้นะครับควรที่จะชาร์จทันทีแล้วเวลาชาร์จก็ควรจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยนะครับไม่ควรเกิน1ชั่วโมงนะครับ ไม่ควรชาร์จข้ามคืนอย่างนี้แล้วกันถ้าเป็นเครื่องชาร์จนะเวลาชาร์จนะครับไฟสีแดงจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเต็ม มันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ชาร์จมันจะขึ้นเป็นกระพริบแบบนี้พอเราเสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นสีแดง ประมาณ1ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับประมาณ1ชั่วโมงก็เต็มแล้วปืนถ้าใช้แบต LiPo ทุกรุ่นจะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับอ่ะก็ถ้าเต็มก็จะขึ้นเป็นสีเขียวค้างเลยนะควรประมาณชั่วโมงนึงนะครับเวลาชาร์จควรตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณ1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วมาค่อยมาถอดออกเนาะอันนี้คือวิธีการชาร์จมา ต่อไปนะครับเป็นวิธีการเล่นสมมุติว่าชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับเราจะเล่นเราก็เสียบแบตเข้าไปในแกนพันท้ายนะครับดันเข้าไปให้สุด ต่อขั้วให้มันแบบนี้ นะครับต่อขั้วให้มันแบบนี้แล้วก็ พับสายเก็บนิดนึง นะครับพับสายพวกนี้เก็บนิดนึงนะครับ มันจะได้ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะเข้าไม่สุดนะฮะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ จัดสายดีนะครับจัดสายดีๆจัดหัวดีๆ ลึบเข้าไป ประมาณนี้นะครับ สวมแกนพันท้ายเข้าไป เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะติดช่องฟิล ขออนุญาตเก็บสายก่อนจัดระเบียบสังคมนะฮะ เข้ามาปุ๊บอย่างนี้นะครับดึงลงดันเข้า มีแค่นี้นะครับ มันจะเข้าไม่สุดเพราะว่ามีช่องฟิลอยู่เห็นไหมครับมันก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เล่นนะดึงท้ายออกอยู่แล้วนะครับดึงท้ายออกแบบนี้อยู่แล้วนะครับใช่ไหมฮะ ประมาณนี้ฟังเสียงนะครับ แน่นน่าดู มาครับแบตเตอรี่เสียบแล้วตัวชาร์จสอนแล้วแนะนำวิธีการใช้แล้วต่อไปเป็นใส่ลูกนะครับเปิดช่องตรงนี้นะครับวิธีการก็ จับแล้วดันมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ เปิดลูกถุงใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรีวิวอีก3รุ่นนะครับ ENC เปิดลูกออกมาเสร็จปุ๊บ เทลงนะครับเทลงช่องนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับ300นัด ปั่นแม็ก ลูกจะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมลูกขึ้นตรงนี้เวลาปั่นก็ปั่นให้ตึงมือนะครับปั่นให้ตึงมือ ปั่นให้ตึงมือก็คือเวลาปั่นเนี่ยมันจะมีเสียงถ้าเกิดตึงอ่ะตึงแค่ไหนมันจะมีเสียงเกิดขึ้นนะครับเวลาเราปั่นแล้วมันสุดลานมันจะดังแก๊กแก๊กถ้ามันดังอย่างนั้นแล้วก็ให้หยุดปั่นนะครับเพราะไม่งั้น สิ่งที่เกิดก็คือลานจะขาด นี่ยังปั่นได้เรื่อยๆเห็นไหมฮะปั่นหนึ่งครั้งนี่หมดแม็กเลยนะฮะสำหรับแม็ก ENC นี่นะเนี่ยเสียงนี้ฮะ นี่คือสุดลานแล้วนะครับ ถ้าถึงลานสุดแล้วก็อย่าปั่นต่อแล้วเดี๋ยวลานจะขาด มา ตัวปืนอยู่ในตำแหน่ง safe อยู่นะครับ ขออนุญาตเปิดเครื่องวัดนะฮะ ทดสอบความแรงนะครับ ENC 604 โอ้400นะครับ407เล16บอลนะครับ406ขออีกทีนะครับ มาละ413เล16บอลนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะ400บวกทุกนัด safe ไปเราไปยิงทดสอบกลุ่มกระสุนกันนะครับปืนใหม่ ENC ระยะ40เมตรนะครับปืนเดิมๆ ใช้ได้ ลูกกระสุนหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้เวลามันมีลูกกระสุนค้างอยู่ในหลอดนะครับมันไม่มีกระสุนที่จะดันต่อเวลาเราปลดแม็กออกมันจะมีลูกกระสุนร่วงมา 3-4 นัดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเจอเหมือนกันที่ถามมาว่าเวลา ไม่เล่นแล้วปลดแม็กออกมันมีลูกกระสุนร่วงมานี่ปกติไหมอันนี้ไม่มีลูกแล้วนะครับหมดละมันจะเหลือค้างอยู่ในหลอดกระสุนเนี้ย นิดหน่อยนะครับอย่างเช่นที่เมื่อกี้ผมปลดแม็กปุ๊บแล้วมันร่วงลงอันนี้เรื่องปกตินะครับไม่ต้องไปตกใจมันนะครับบางคนแชทมาถามว่ามันปกติไหม ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่แพงนะครับ body ชุดหน้ามันสวยด้วยตัวนี้นะ 6,500 บาทนี้ตัวนี้งานใช้ได้เลยนะครับ E&C 604 เวอร์ชัน QD นะครับสามารถบิดสปริงออกได้ที่ gearbox ด้านท้ายนะครับเปิดยกเกียร์ออกมาจาก body นะครับยกเกียร์ออกมาจาก body แล้วบิดสปริงออกได้ก็เหมือนกับ E&C Gen 2 ทั่วไปนะครับ Gen 2 QD 1.5 นะครับโอเคฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับ E&C 604 ตัวนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ